โอเคเหลือตัวเดียวนะฮะเหลือตัวเดียว ของเขาเรื่องของเราเหลือตัวเดียวของเขาเรื่องของเราเหลือตัวเดียวสปิน ตีเข้าไป เฮ้ยเป็นไงขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม ROV นะครับวันนี้เราก็จะมาลองเล่นตัวนี้นะฮะ
More death,
เซอร์ฟิสนั่นเอง
more overtime.
ก็เป็นตัวหอกคู่นะครับ ไม่รู้ว่ามีใครเล่นหรือเปล่าก็ได้ทดลองเล่นนะครับ2วัน23ชั่วโมงจัดไปครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ skill คร่าวๆก็เอาเท่านี้เนาะเราเดี๋ยวค่อยไปลองในเกมเอาก็ได้นะครับ โอเคไปสร้างห้องเลยดีกว่านะฮะโหมดปกติครับผม มีค้างเล็กน้อยนะครับก็เข้านะฮะ Battle 5v5 นะครับ ก็หาเพื่อนก่อน <laughs> อันนี้จังหวะนี้ก็หาเพื่อนก่อนนะฮะใคร on อยู่แล้วก็เนาะชวนไปแล้วกันนะฮะไม่รู้จะมีใครมาเล่นกับเราหรือเปล่านะครับ โอเค อันนี้ก็ได้นะชวนไล่ข้างล่างมาเลยนะครับไหนว่า คนนี้มีหน้ามีตานะเผื่อเขาจะพาเราแบกได้นะครับ ก็ขอเชิญสักหน่อยแล้วกันนะฮะ โอเคเราเชิญแล้วว่าไงครับ เหมือนมีคนจะมาแล้วนะฮะ เอาเรื่อง ต้นคูณ TKN 14 เข้ามาจากไหนไม่รู้เยอะแยะ <laughs> มา ลองเล่นด้วยกันดีกว่านะฮะก็อาจจะไม่ได้เปิดไมค์เนาะ ไป let's go เมื่อเราชวนครบแล้วนะครับเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ การจับคู่สำเร็จเอาเหลือเรากดนี่มา <laughs> ได้เรื่องได้เรื่องนะครับเซอร์ฟิสอยู่ไหน หาก่อนนะฮะว่าจะเล่นเซอร์ฟิส คุณต้องการใช้ไม่เราไม่ต้องการนะครับ โอเคนี่นะฮะ มาแล้ว
Come on, Thanatos.
รูนเหรอ
Greet each day with a smile.
เอาเท่าที่มีแล้วกันนะครับ อย่าเครียดนะสนุกสนุกโอเคครับตามนั้นครับผมยังไงก็ได้ <laughs> เนาะแบกหน่อยไม่ว่ากันเนาะอย่างนั้นนะครับ ผมขอปิดไมค์ไว้แล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการรบกวนสมาธิของเพื่อนๆใน เนี่ยแหละ <laughs> ในการเล่นเกมนะครับก็ มีอันไหนเด็ดอ่ะผมเอาสปินเหมือนเดิมแหละน่าจะโอเคนะฮะ เอาไว้วิ่งหนี <laughs> ไม่ได้เอามาวิ่งฆ่านะเอามาวิ่งหนีเป็นไงครับก็ เนาะว่องไวเขาเขียนมาอย่างนี้นะฮะน่าจะซิกแซกนู่นนี่นั่นได้นะครับ โอเค มาเราก็อยู่หน้า โหลดตัวละครนะครับก็รอสักหน่อยแล้วกันนะฮะ ผมเชื่อว่า เพื่อนๆของเรานะฮะพาเราแบกได้นะฮะ โอ้ อันนี้คืออะไรเนี่ย S2 นี่คือ เขาเล่นยนต์ชำนาญเหรอใช่เปล่า ไม่รู้นะครับ เหมือนจะมีระดับด้วยใช่ไหมโอ้ยดูโล่ทองนะครับ โอ้ดูฝั่งเรา เราเพิ่งเล่นนะฮะ ก็ตามนั้นเลยนะครับ ว่ากันไปนะครับ โอ้แล้วก็นาตาย่านะฮะ ฝั่งเขามียอนอย่างนี้ อะไรจะขนาดนั้นนะครับ ก็ถ้าเข้าไม่ดีหรือผิดพลาดนิดหน่อยอาจจะตายได้เลยนะฮะ ลำบากนิดนึงแล้วกันนะฮะ งานนี้ แต่เชื่อว่าฝั่งยอนของเรานะครับ ก็ไม่เป็นเล่นเหมือนกันนะครับ ผมออกรองเท้าก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อวิ่งหนี ไม่มีอะไรมากมาย
I'm really overdue for a vacation.
เอามาวิ่งหนีก่อน เลย ไปเลนบนนะครับ ใครไปกลางได้เลยนะครับ ไม่ว่ากันนะ เรา โซโล่ก็ได้นะ หรือจะฟาร์มก็ได้นะ แต่ตอนนี้ยังฟาร์มไม่เป็นนะครับ ผลของการไม่อ่าน skill นะฮะ เราก็จะ ไม่รู้ว่า
I hear hell is very pleasant this time of year.
skill ทำ อะไรได้บ้าง ผมขออัพ skill แรกแล้วกันนะครับ ดูนาตาย่าเขานะครับ เหมือนโหดมาก นะฮะโอ้ยเราเจอยอนนะครับ ลำบากอีกแล้วงานนี้ โอเค โอ้ตอดโดนตอดนะครับ โอเค ปล่อยไปก่อนแล้วกันนะครับ อย่างนี้ ขอลองหน่อย โอ้พุ่งนี่เอง แหม skill กวนประสาทมากเลยนะครับในนี้ ไม่เอาเรารัด
Please, don't shoot the messenger.
คลิป ไม่ทันนะไม่ทัน เก็บเลือดก่อนครับผม เหมือนเราฝั่งเรามีบัตเตอร์ไฟมาครับมาช่วย เอาเรื่องนะฮะ จิ้มแล้วจิ้มแล้ว โอ้ยหูยแรงแรง damage แรงนะฮะหนีก่อนเลยอย่างนี้ โดนไปแล้วนะครับ ฝั่งเรา first blood <laughs> โอ้หนีเข้าป้อมเลยอย่างนี้
Please stop.
กลางมานะครับ
I'm not paid to chase you.
เอาหรือเขามาจะประจำตำแหน่งบน ก็ไม่ทราบไม่เป็นไรแล้วกันนะฮะ เป็นไงเราคิวยันป้อมสองกันเลยทีเดียวนะทีมเรา ดูเขาหิวนะครับเขาหิว กินข้าวมั่งนะถ้าหิวอย่างนี้นะครับ <laughs> กินข้าวมั่งก็ได้นะ โอ้โล่นี่ เลือดหมดนะฮะ
Nothing personal,
ก็
just doing my job.
น่าจะลำบากนะครับ ผมขอเคลียร์คลิปก่อนแล้วกันนะฮะ ป้อมจะแตกนะฮะก็บิงหนี <laughs> เพื่อนของเราเข้านะเนี่ย โอเคเราไปหลอยหลังแล้วกันนะครับ ได้ไหม โอเคผมขอรีเลือดแล้วกันนะครับนิดนึง มาแบกเลยน้อง <laughs> น้องเนี่ยเพื่อนไม่รู้ โอ้ยดูเขาเข้าไปยังไม่ทันรับ damage เท่าไหร่เลยเห็นไหม
ไปเลยถอยเลย
อย่างแรง ตัวมันแรงมาก โอเค ยืนไม่ไหวนะ <laughs> ยืนไม่ไหว
I'm really overdue for a vacation.
เขาด่าอะไรกันรู้ <laughs> เอาเรื่องเอาเรื่องไปไปลุย หมูกลางมีสองนะครับเลือดเราเหลือแค่นี้นะฮะ ก็โอ้ยเข้าไปแล้วนะครับ หนีครับผม <laughs> เข้ามาแย่นิดนึงนะฮะ แย่แล้วตัวเองจะตายแล้ว โอ้ย ขอกลับบ้านก่อนดีกว่านะ ดูทรงแล้วไม่ได้เรื่องนะฮะ อย่างนี้
Please,
วาร์ปกลับอย่างไวเลย
don't shoot the messenger.
เอาเลือดก่อนนะครับ รีคอรีบกลับบ้านแล้ว ป้อมบนปล่อยไปก่อนนะครับ บัตเตอร์ไฟอยู่ไหมโหลโหล <laughs> โหลโหลบัตเตอร์ไฟ โอเค เราไปลุยบนกันต่อนะครับ
I hear hell is very pleasant this time of year.
เอาของอะไรดีอะ โอเค เหมือนตัวนี้จะเน้น damage นิดหน่อยนะครับ เหมือน damage ทั้งแท่งแหละ <laughs> damage ทั้งตัวดูทรงแล้วนะฮะ ก็เหมือนเขาซุ่มใช่ปะอ๋อเขาตี creep อยู่นะครับ
Nothing personal, just job.
หลบไม่ทันนะ skill นิดนึง ก็โดนซ่อนในป่าฮะ โดนซ่อนนิดนึง <laughs> หยาบหยาบมีส่งสัญญาณด้วยจะดูข้อมูลไหม ดูสาเหตุการตายก็ได้นะฮะ โดนโหคนละนิดคนละหน่อยนะครับ ตาย โดนเวทกับกายภาพพอกันเลย
I'm really overdue for a vacation.
ผมว่าตัวมันแรงนะครับเราก็ลุยไปก่อนแล้วกัน เราเสียป้อมไปแล้วนะครับ งานนี้ลำบากเล็กน้อยนะ เดี๋ยวผมเชื่อว่าตีเสมอได้แน่นอนนะครับ ก็นาตาย่า กดสปรินต์ไปเลยนะครับ โอเค
Really overdue for a vacation.
โอเค ช่วยเขาตีเอาบูก่อนแล้วกันนะครับ Let's go เอาเรื่อง เอาเรื่อง เอาเรื่องฮะ ต้องใช้ 3-1 เขาบอกว่าจะเอามังกรใช่ไหม เราก็ไปสิครับอย่างนี้ ตอนนี้เราเวล6แล้วนะครับ ก็ let's go let's go let's go รีบตีครับ รีบตี นี่มันมังกรหรือเอเลี่ยน เอเลี่ยนชัดๆ ใครว่ามังกร
Please stop. I'm not paid to chase you.
โอเค เราได้แล้วนะฮะ เราก็ไปลุยย้อนต่อนะครับ ผมกดรีเลือดแล้วก็เอาเกาะมานิดนึงแล้วกันนะ <laughs> จิ้มไปตัว โอ้ยตีคิ้วด้วย <laughs> ยัดไปเลยยาว <laughs> ไม่ได้ตั้งใจนะ กดพลาด <laughs> กดพลาด เอาเรื่องนะครับ ก็
Please,
อะไร ต่อ
don't shoot the messenger.
เอาอะไรต่อ เดี๋ยวว่ากันแล้วกันนะครับ ขอเก็บตังค์อีกหน่อยนึงนะฮะ ป้อมบนเราก็ปล่อยไปก่อนดีกว่านะครับ แต่บัตเตอร์ไฟของเรานี่ ไม่เล่นเนี่ย ดู ยืนนิ่ง <laughs> อาจจะเน็ตหลุดหรือเปล่า ฝนฟ้าช่วงนี้ไม่ดีนะ ฝนฟ้าตกบ่อยมากนะครับ
I hear hell is very pleasant this time of year.
ก็บ้าน ใครก็ระวังด้วยนะฮะ โอ้ย เจอนาตาย่านะครับ ก็ออกรถคุณดาวไปครับ เขาแนะนำให้ออกแล้วออกตามนั้นครับผม เล่นเป็นแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ โอ้เข้าไปโดด คลิปเปล่าเนี่ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยจิ้ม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 อยู่นะฮะจิ้มอยู่นะครับตอนนี้เพ่นครับผม พวกเข้ามาเราต้องเพ่นนะครับ โอ้โอ้โอ้ช่วยไม่ได้จริงๆขออภัย <laughs> ช่วยไม่ได้ครับผม ตามนั้นเลย
I'm really overdue for a vacation.
เข้ามาสี่ อ่ะ ช่วยไม่ได้จริงๆนะครับ เอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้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 หนีครับหนี ลูดไม่ทันนะฮะ ก็มาเยอะเกินไปนะครับจริงๆอย่าไปห่วงป้อมแบบนี้ <laughs> มันไม่ดีนะฮะ โอเค ก็ เอาไงดี รอครับรอเก็บตังค์รอเกิดดูสาเหตุการตายฮะโดนลุมกระทืบตายนะครับ อย่างละนิดอย่างละหน่อยแต่ละ skill นะ เอาเรื่อง ไปเดี๋ยวเราตีคืนนะครับ
I'm really overdue for a vacation.
โอ้ ฝั่งเราตายไปแล้วนะครับ แต่แต้มสกอร์ไม่ต่างกันมากแต่ป้อมของเราโล้นไปแล้วนะครับ อ๋อไงดี เรา โอเคโอเค จิ้ม ตีใครแตกได้แล้วนะ โอเคโอเค ช้างช้าง ปึ๊บ แม่ ไงฮะฝั่งเราจะน้อยกว่านะครับเราก็ ตีได้อยู่ <laughs> หรือเปล่าพี่ช้างนี่ของจริงครับผมพี่ช้างเนี่ย ตัวละครนี้ใช้ได้นะ น่าลองเล่นเลย โอเค เขาบอกถอย โอเคเราถอยฮะ เราไม่อยู่อยู่แล้วครับผมเราเข้าป่า เพราะเราเป็นคนป่านะถือหอก เกี่ยวไหมนะ <laughs> เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวนะฮะ โอเค จิ้มจิ้มจิ้มเลยนะครับ เอาเรื่องเอาเรื่อง โอเค
Nothing personal,
อันนี้
just doing my job.
เลสให้เขาก็ได้เนาะ เอาไหมเอาไหมเขาจะเอาไหม เอาเลสได้นะ ผมไม่ได้เปิดไมค์ <laughs> ว่าน จิ้มไปก่อนนะครับ ในเมื่อเขาไม่เอาเราก็จะโดนแล้วเราจะโดนแล้ว โอ้ยโดนล้าจริงๆด้วย ว่าแล้ว <laughs> เดี๋ยวเรารอเข้าตัวหลังก็ได้นะครับดูทรงแล้ว
Please, don't shoot the messenger.
<laughs> หลบ skill นิดหน่อย ก็มีบ้างนะครับอย่างนี้ โอ้เยอะเยอะเยอะ เยอะ <laughs> หนี อยู่เหรอ <laughs> อยู่เหรอทิ้งเพื่อนด้วยนะโอ้ยขอโทษจริงๆ <laughs> ขอโทษจริงๆครับผม ธรรมดามันก็ต้องมีบ้างนะครับ โอเค ต่อ <laughs> ไปต่อ เราไปต่อ ไม่ได้ตั้งใจนะ แต่มันกดไม่ไปจริง
I hear hell is pleasant this time of year.
อันนี้คือ โอ้ เราอยู่กับพี่ช้างนะครับ เดี๋ยวเราเข้าให้เลยแล้วกันนะฮะ โอเค เราจิ้มไปแล้ว2ตัวนะครับ ตีครับผม ไล่หวด ไล่หวดเข้าไปนะ ไล่หวด อุ้ย อุ้ย ย้อนยิง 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 อุ้ย หนีไม่ได้ <laughs> หนีไม่ได้ หนีไม่ออก โอ้ย้อนยิงโคตรแรงอ่ะ ออกอะไรบ้างเนี่ย ช็อตดาว มา นี่ย้อนฝั่งเราโคตรโหดนะ สอย สอย ยิง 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 เปิดยิง ยิง โอ้ย เป็นไงเขาดวลเดือดกันนะ สุดยอด นี่ของจริงครับผม คนเล่นยอนนะครับ ต้องอย่างนี้ ผมขอออกดูดเลือดหน่อยดีกว่าไหม <laughs> รู้สึกมันจะ
I'm really overdue for a vacation.
จบเหลือเกิน ไหน อันนี้วิ่งเร็วนะครับ ถ้ากด ผมหาดูดเลือดก่อนนะครับ อติความเร็วในการเคลื่อนที่ เอ้ย อันนี้ก็ดีนะ ใช่ไหม ความเร็วในการโจมตี ความเร็วในการเคลื่อนที่ โอ้ย อันนี้มันสายล่าเลยนี่หว่า พลังโจมตีความเร็ว ผมชอบความเร็วในการเคลื่อนที่มากกว่านะฮะ ก็ออกอันนี้เลยแล้วกันนะครับ Let's go
I'm really overdue for a vacation.
Let's go มา ไปต่อนะครับ ก็เวลบ้างอะไรบ้างนะครับ ดูทรงแล้ว เฮ้ย ตัวบน เอามางี้นะฮะ โอ้จิ้มพลาดอีกแล้วนะครับ
Nothing personal, just doing my job.
พุ่ง เข้าไปนะ ซึบ ไล่ตีครับผม ไล่ตีครับผม ไล่ตีครับ พี่ช้างอยู่ตรงนี้ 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 เอาไปช่วยเพื่อนต่อนะครับ ต่อ ทันไหม ทันไหม โดดไปแล้วนะครับ โดดไปแล้ว จิ้ม จิ้มครับผม จิ้ม จิ้ม <laughs> จิ้ม กดรีเลือดไปด้วย โอเค โอเค เหลือตัวเดียวนะฮะ เหลือตัวเดียว ของเขาเรื่องของเราเหลือตัวเดียว ของเขาเรื่องของเราเหลือตัวเดียว สปิน ตีเข้าไป เฮ้ย เป็นไง พวกเราก็โดดอะ <laughs> 4ตัว 5 ตัวได้ ไม่ไหว ไม่ไหว โหดเกิน นี่ ว่าพวกเราเนี่ย เห็นไหม พี่ช้าง บอกแล้วนะฮะ ยังแดด กดอัพมันตีก่อนเลยนะครับ ได้เรื่องนะฮะ ก็แต้มสกอร์น้ำอยู่นะครับ ขอเก็บคลิปก่อนแล้วกันนะครับ ผมว่าเขาต้องมาแน่นอน คลิปชุดนี้เดี๋ยวเราไปเพิ่มเลือดกันนะฮะ ดูจากทรงแล้ว นี่ ได้เกาะว่ะ เอาไงดีอ่ะ คือถ้าออกเกาะมันก็ดีนะ ต้านเวทมันก็ดี คือทีมเรามันไม่ได้แบบ
I'm really overdue for a vacation.
อะไรมากมาย นะฮะ งั้นผมขอเปลี่ยนแผนดีกว่าไหม เอาไงดี ก็ ขอออกดาบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวออกแท้งนะฮะ เนาะ เอาพลังชีวิตเลยดีกว่านะ
I hear hell is very pleasant this time of year.
ครับ เพราะว่าดู จากทรงแล้ว เราจะตายนะครับ ถ้าไม่ออกแท้งบ้างเลยนะครับ อย่างนี้นะฮะเรา โดดไปเข้า What ตีนเยอะตีนเยอะเหลือเกิน โอ้โห อะไรตั้งแต่ก็ไม่รู้ ช็อตดาวไปแล้วนะโอ้โหแต่ดูพี่ช้างเรานะนี่ 4-1 นะครับ 4-1 4-1 4-1 โอ้ย ขอโทษนะครับ กดผิด skill มันพุ่งไม่ไป พุ่งติดคือ โอเค เดี๋ยวมีต่อ <laughs> มีต่อ โดนคิวไปแล้วนะครับ โอ้ย ได้อยู่นะ ผมว่าได้อยู่นะ โอ้ยดูเขาไล่ต่อย ไล่ต่อย ดู double tap นะฮะ สุดยอด คนนี้ยกนิ้วให้เลยนะครับ เก่งจริงนะ พาผมแบกได้ <laughs> อ่ะมาไปต่อนะครับ
I'm really overdue for a vacation.
Let's go นี่หยอดคิวไปแล้วนะฮะ ก็เราไล่ตีป้อมบ้างดีกว่า อ๋อ เขาจะเอามังกรนะครับ โอเค เราไปช่วยเขาเอามังกรหน่อยดีกว่านะครับ เพื่อความไวนะ จะได้ไม่โดนเนี่ย อุ้ย โอ้โห เราไม่ต้องช่วยเลย ยอนตีตายไปแล้วนะฮะ
Please stop. I'm not paid to chase you.
ก็ ผมขอไปข้างบนแล้วกันนะครับ ดูจากทรงแล้ว ยังไงถ้าเสียงฝนตกเข้าก็ขออภัยนะ เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์นะ ฝนมันตกนะครับ ขออภัยด้วยนะฮะ โอเค ก็ออกเลือดเลยด้วยกันนะฮะ ฟูมาน่า
Nothing personal, just doing my job.
เนาะ เล่นในคอมอาจจะไม่พิ้วนะฮะ เล่นในโทรศัพท์ก็ไม่พิ้วแหละ <laughs> โอเค อ๋อ เขาอยู่กลางกันนะครับ ดูจากทรงแล้วเหมือนเขาจะวิ่งมานะครับ ย้อนล่อ
Please, don't shoot the messenger.
เราจะตายนะ เราไปช่วยยอนดีกว่านะครับ ดูทรง ยอนไม่ไหวแล้วนะครับ เขาบอกรวมกลุ่ม เราหลอยหลังเลยนะครับ เราตีหลังครับ ประกบหลังนะครับ อุ้งเข้าไป ได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่องนะยอนยิงนะ damage ไม่ได้มาจากผมเลยแต่ผมล้าไปแล้วนะครับ อุ้ยอุ้ยโดนตันโดนตันโอ้โอ้ skill ดิ หิว double tap double tap ป่ะพี่ช้างนำแล้วนำทัพอุ้ยอย่างเงี้ย โอ้เขากันป้อมให้เลยนะสุดยอด <laughs> แทงป้อมไปเลย วิ่งหนีไปแล้ว โอ้ได้เรื่องอยู่นะครับออกเกาะสิครับอย่างนี้รออะไรอ่ะใช่ไหมเราก็ถึงมากก็ได้นะเราไม่จำเป็นต้อง damage ล้วนนะครับ
I'm not paid to chase you.
สุดยอด สุดยอด ยอด อ่ะยังย้ายกลับบ้าน โอ้ยจิ้มไม่ผ่าน <laughs> ไอ้มาไอ้มา อุ้ยนาตาย่านาตาย่านาตาย่ายิงมาแล้ว ถอยนะครับ สั่งถอยสั่งถอยเราก็ต้องทำตามนะฮะ มันเป็นจังหวะ จะโกลนอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ
Nothing personal, just doing my job.
โอเคเราไม่โลภไม่โลภโลภแล้วเดี๋ยวหยาบนะครับ มังกรเกิดแล้วนะฮะ แต่เราไม่เอานะครับ เราเอาคลิปก่อนแล้วกันนะครับ นี่ จีจิม คี1,100อย่าให้ได้คีเดี๋ยวหน้าสั่นนะครับ
Please, don't shoot the messenger.
ก็ขอซุ่มก่อนแล้วกันนะฮะ ดูลาดดาว เพราะว่าดูจากทรงแล้วเผื่อเข้ามากลาง รวมกลุ่มมากลางนี่เราหยาบเลยเนาะ ย้อนนะครับ ขอไม่หิวแล้วกันนะ รอแท้งเราเปิดนะครับ มีเกาะแต่เรา
I'm really overdue for a vacation.
โอ้เยอะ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 นะฮะ เยอะ <laughs> เยอะ พวกเรา เอ้ย เขาตันไปแล้วใช่ไหม
Hang on, I'm coming.
โอเค
I hear hell is very pleasant this time of year.
ปิ้นเลยนะครับ เราดูตัวหลังนะครับ ตัวไหน ตัวไหนรุ่น ย้อน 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 <laughs> damage ไม่มาจากผมจริงๆด้วย มันผมเป็นแทงอ่ะ <laughs> ปึ๊บ เอ้ยเย้โอ้โห ตัวนี้มันเด็ดอ่ะ เพื่อนได้เยอะเลย โอ้โอ้ดันนะ ดันดันเขาดันไม่เข้านะครับ โอ้ย ulti เหรอ ติมาดิ ulti สู่กันเข้าไปนะครับ จบไป นี่ตัวหลักคือพี่ยอนของเรานะฮะ จบได้ต้องรีบจบนะ <laughs> โอ้บุกพลังโจมตีนะครับ ออกเกาะเป็นอย่างสุดท้ายนะครับ กระโดดคลิปโชว์ด้วยไม่ได้นะฮะ จีจี สุดยอดนะฮะ ก็ขอขอบคุณทุกคนว่าด้วย <laughs> ที่พาผมแบก เดี๋ยวขอไปตีบอสก่อนต่อก่อนนะฮะ เดี๋ยว มาอัดคลิปต่อนะฮะ <laughs> นี่พี่ยอนของเรานะฮะ สุดยอด เดี๋ยวชวนอีก <laughs> เดี๋ยวชวนอีก ขอไปตีบอสโปเกตซาก้าก่อนแล้วสถิติต่างๆนะฮะ ดูได้จากตรงนี้แต่ผมว่า Zephys ใช่ไหม โหดโหดมากนะ โหดมาก คือช่วยเพื่อนได้เยอะเลย ทั้งยก ทั้ง stun ทั้งจิ้ม ทั้งแทง ก็ออกได้ทั้ง damage pure damage บวกเกราะอื่นๆนะครับ ก็ตามนี้นะฮะ โอเค เข้าไปที่เมนู ผมขอรับภารกิจรายวันก่อนแล้วกันนะ โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ต่อแน่นอนครับผม See you again ครับผม
Something to you, whatever something to me.